ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom และผ่านทางสถานี จี บี เอ็น โดยมีพุทธศาสนิกชนนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์เป็นจำนวนมาก โดยภายในงานนะครับได้มีการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ พิธีกรรมในครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่ผู้มีบุญทุกๆท่าน โดยทุกท่านนะครับก็สามารถร่วมพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเป็นต้นไป โดยสำหรับท่านใดนะครับที่จะเข้าร่วมผ่านระบบ Zoom ออนไลน์ สามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สำหรับพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ทางวัดพระธรรมกายได้จัดขึ้นในช่วงสถานการณ์ที่สาธุชนนะครับไม่สะดวกเดินทางมาสั่งสมบุญที่วัด ขณะที่พระภิกษุสงฆ์เองก็ต้องบำเพ็ญสมณธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด วิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal นะครับของชาวพุทธก็เกิดขึ้น ที่อยากจะทำบุญถวายภัตตาหารรวมไปถึงถวายสังฆทานแบบออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจึงได้นำระบบซูมออนไลน์นะครับที่สาธุชนจากทั่วโลกสามารถเปิดกล้องแล้วก็มีใบหน้ามาปรากฏบนหน้าจอ เสมือนประหนึ่งว่าได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญณศูนย์กลางพิธี เพื่อไม่ให้ทุกท่านได้พลาดการสั่งสมบุญนั่นเอง ในวันนี้ครับบุญ News มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่มีความปลื้มปีติใจได้มีโอกาสมาร่วมพิธีกรรมงานบุญณศูนย์กลางพิธี ภายใต้มาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
วันนี้ค่ะได้มาเป็นเจ้าภาพถวายกล่าวถวายปัจจัยสี่ค่ะ เป็นภาษาบาลีกับน้องสาว ก็รู้สึกปลื้มมากค่ะ ที่ได้มาเห็นสภาพบรรยากาศของวัดได้มาเจอน้องๆ เจ้าหน้าที่ได้มาเจอสาธุชนที่มาร่วมกันใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ได้มาถวายภัตตาหารกับมือเจ้าค่ะ ธรรมดาก็มาถวายภัตตาหารสม่ำเสมออยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ที่หอฉันคุณยายหลายปีต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ ด้วยว่าการทำทานเนี่ยเป็นการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ข้ามภพข้ามชาติ เราจะได้ไม่ต้องอดอยากยากจนค่ะ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ดีใจค่ะ รอวันนี้มานานแล้วค่ะ รอว่าเมื่อไหร่ที่จะได้เปิดตัวเต็มที่อะค่ะ จะได้มาทำบุญด้วยตัวเป็นๆไม่ต้องมาผ่านระบบซูมอยู่อะค่ะ
ปกติก็มาทำบุญถวายภัตตาหารที่หอฉันเป็นประจำค่ะ แล้วก็แต่ละเดือนก็จะมีโอกาสได้มากล่าวถวายด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติใจเช่นเดียวกันค่ะ เป็นบารมีขั้นที่หนึ่งเลยนะคะ ทานบารมีค่ะ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เคยเทศไว้แล้วนะคะ ว่าขาดทานบารมีไม่ได้นะคะ และทั้งครอบครัวก็ทำทานคือทำบุญภัตตาหารกันเป็นประจำค่ะ ทั้งบุญเศรษฐีถาวรแล้วก็ถวายภัตตาหารค่ะ